มีแต้มครับ มีแต้ม มาแล้วครับ แต้มแรก ใส่ป่นครับ โอ้ โถ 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 เพิ่นติดหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ป่นครับ ใส่ป่น <laughs> ใส่ป่นครับ ใส่ป่น เสร็จละ
ได้ครับ ได้แต้มหนึ่งนะครับ เป็นตายเนาะ ไปไทยบ่ได้ ฝนตกแฮงครับผม นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ มาพ้อกับครูอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับ หลังจากบ่ได้มาใส่โดนนะครับ หลายมื้อแล้วนะครับ มันฝนตกแฮงครับ พายุเข้าเนาะ วันนี้ฝนตกแฮง น้ำมันท่วม ท่วมคักท่วมแน่ครับ ปกติสิมาใส่นำนี่ครับ สิใส่อยู่ในป่าอยู่คาครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาตีน น้ำขึ้นแฮงครับ รอบสอง ขึ้นมาตีนถนน ท่วมถนนแล้ว มื้อนี้มาใส่เหยื่อแมงครับ เหยื่อแมงจิ้งหรีดเนาะ สิลองเบิ่งก่อนว่ามันสิคือบ่ ใส่แมงจิ้งหรีดแล้ว รอบแรกเนาะ แล้วจั่งสิไปหาไต่เขียดมาสามเบิ่งนะครับ ถ้าแมงคือก็สิใส่แมงตลอดเลยครับ ถ้าแมงบ่คือก็สิเปลี่ยนไปหาไต่เขียดมาใส่นะครับผม เดี๋ยวไปยายเบ็ดก่อนครับผม เฮาจั่งมาลุ้นกันครับ ครับผม มายามเบ็ดรอบแรกเนาะครับ โอ้ น้ำขึ้นพี่น้อง เหยื่อไปหมดแล้วครับ เหยื่อครับ โอ้ย เหยื่อหล่อนครับ หลังนี้ก็หล่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาครูสิเปลี่ยนเป็นไอ้เหยื่อเขียดนะครับ ครับ หลังนี้ก็หล่อนครับ หลังนี้ <laughs> เออ เหยื่อแมงบ่ได้การมาเลยครับ อันนี้ก็หล่อนครับผม เดี๋ยวสิลองเปลี่ยนเป็น สิบ่ลองแล้วสิเปลี่ยนเป็นเขียดครับ เดี๋ยวกลับมาจั่งสิเปลี่ยนครับ นี่ครับ ร่อนครับ ร่อน ร่อน เหยื่อหล่อนครับ เอ้า <laughs> เขียด เขียดยัง เขียดบักจิก เขียดเขียวครับ เขียดเขียวครับ มากินแมง <laughs> ติดเบ็ดเด้อ ยังกลับมาปลดครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย ใส่อยู่นี่ประมาณไอ้ 13 หลังประมาณนี้แหละครับ 13 คันเนาะ บ่มีหม่องใส่ครับ น้ำมันท่วมมาหมดแล้ว อันนี้ก็หล่อนครับผม ไปเรื่อยๆครับ <laughs> โอ้ อันนี้กินอยู่เทิงโคกพี้ครับ เหยื่ออยู่เด้ ลอยฟ้าเลย น่าจะฟ้าวครับพี่น้อง มันเบิ่งแล้ว มันบ่เหมาะสำหรับหน้านี้เนาะ แมงผมเบิ่งแล้วครับ <laughs> ลองใส่เบิ่งซื่อๆครับ ว่ามันสิคือบ่ซั่นเด้ อิหยัง ง่าไม้คือล้มมาทางนี้ครับ เข้าไปเบิ่งดูครับ เบ็ดเฮา ต้นไม้ติ่งอิหยังคือมาติ่งอยู่พี้ แต่ว่านี่ป่าแตกครับ ป่าแตกครับพี่น้อง บ่อยู่ครับ โอ้ย ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ <laughs> กะสิย่าง โอ้ หลอดน้ำบักจับครับ กะสิย่างรอบเดียวเนาะ ย่างรอบเดียวกะจั่งอัน เปลี่ยนเหยื่อทีเดียวครับผม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศว่า <laughs> ให้บรรยากาศมันต่อเนื่องครับ ฟ้าวครับ เบิ่งแล้วครับ นี่ครับ หมดแล้วครับ นี่หลังสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ ที่ได้เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดครับผม ครับผม ฝนก็ตกดีครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกดี ตกคักตกแน่ น้ำก็ขึ้นบ่เซาครับ สิเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดแล้วครับพี่น้อง <laughs> สิคือบ่ดอกมื้อนี้นะครับ ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ความหมานบ่หมานเนาะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการหากิน <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนเหยื่อกลับคืนครับผม ครับผม ใส่อยู่สองหม่องนะครับมื้อนี้ ใส่ทางนาอยู่ประมาณ 12 13 หลังครับ ใส่อยู่นี่ประมาณหกเจ็ดหลังนี่แหละครับ หม่องเก่าไม้เก่าครับ นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เหยื่ออยู่คือเก่าครับ <laughs> อยู่นี่ประมาณสี่หลังครับ คลองนี่ อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับ เบิ่งแววแล้วมื้อนี้ปลาบ่หาวครับ นี่ครับ ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อเขียดเนาะ แต่ตัวนี้ใส่เหยื่อเขียดครับ นี่ครับ ยังอยู่คือเก่าครับผม เหมือนเดิมครับ สี่หลังนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> น่าจะมีแววฟ้าวครับมื้อนี้ <laughs> ครับ หลังสุดท้ายครับ โอ้ ย่างเมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างเมื่อยคักเมื่อยเนี่ย ย่างยามเบ็ด ยังได้หลังนี่ <laughs> มีแต้มครับ มีแต้ม มาแล้วครับ แต้มแรก ใส่ป่นครับ โอ้ โถ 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 เพิ่นติดหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ป่นครับ ใส่ป่น <laughs> ใส่ป่นครับ ใส่ป่น เสร็จละ เอาวางไว้นี่แหละ เอา โอ้ นึกว่าสิบ่ได้ขังปลาแล้วครับมื้อนี้ เอ๊ะ โอ้ สิหลุดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ใส่ป่นครับนี่ ป่นอีหลี ป่นคักป่นแน่ครับ <laughs> เอา เบ็ด 20 หลัง ได้แต้มหนึ่งครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกรอบหน้าครับผม ครับผม สรุปผลงานรอบแรกครับ <laughs> แต่อยากหัว ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ ติดเหยื่อเขียดพร้อม เหยื่อแมงบ่ได้ผลนะครับ ฝนตก <laughs> ประมาณครับมื้อนี้ เพิ่งได้แต้มเดียว เดี๋ยวถ้าลุ้นอีกรอบสองครับผม ยังไปลุ้นกัน มันฝนตกนำครับ แล้วก็ปลามันขึ้นกว้าง น้ำมันขึ้นกว้าง ปลามันบ่อึดแนวกินครับ ขึ้นมาหลายครับรอบนี้ หลายกว่ารอบแรกอีก น้ำมันออกเรื่องกว้างเนาะ ปลาบ่อึดแนวกิน เดี๋ยวรอบสองก็จั่งไปลุ้นกันครับ ครับผม ยามรอบที่สองเนาะ ยามทางไกลก่อนครับ แล้วก็ผมก็สิเล่กลับบ้านนะครับ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เขียดยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> อยู่เหมือนเดิมครับ เขียดอยู่เหมือนเดิม และนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วปล่อยน้ำนิ่งๆ มื้ออื่นเช้านะครับ จั่งสิลงมากวนมันอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> มื้ออื่นเช้าจั่งสิมายามอีกเทื่อเนาะ มันฝนแน่หยังแน่มากวนมันครับ มันเบิ่งแล้วสถานการณ์มันบ่ดีครับมื้อนี้ ปกตินี่นะมื้อนี้นี่ครับ ปลาสิสวบบุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่ครับ อันนี้น้ำมันท่วมคักครับ จักมันสิไปเรื่องใดเนี่ยครับ น้ำมันกว้างเนาะ เดี๋ยวไปยามอีกไม้ที่สองก็สิขึ้นมาบ้านครับผม ครับผม มายามรอบที่สองนะครับ นี่ครับ เนี่ยยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง <laughs> เอ้า หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ หล่อนแล้วครับ เหยื่อหล่อนแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับมาจั่งสิมาสามเหยื่อครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่คือเก่าครับ เหยื่อยาวเทื่อเดียวนะครับ เบ็ด 10 กว่าหลังนะครับ <laughs> มันมีหม่องใส่นะครับ มื้อนี้ก็ตามสภาพครับ น้ำมันหลายนะครับ <laughs> นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เหยื่อเขียด เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดมาแล้วเนาะครับ นี่ครับ ผู้เปลี่ยนเป็นเขียดมาแล้วครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ใส่หม่องใส่บ่หลายได้ใส่ถี่ๆ กันเนี่ยครับ <laughs> ลองเสียบปูไว้เหยื่อหนึ่งครับนี่ครับ หลังหนึ่งครับนี่ ยังอยู่คือเก่าครับ เสียบปูไว้ครับ ลองเบิ่งเพราะว่าทางอื่นนี่ปูกินปูแล้ว แต่ทางนี้ยามหนาวครับ ทางบ้านครูครับ จั่งสิกิน ปูกินยามหนาวนะ เหยื่อปู ไปลองเบิ่งเทื่อมันมีมากิน มีหลงมากินนะครับ อันนี้อยู่คือเก่าครับผม อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ยังอยู่คือเก่าครับ ไอ้ท่วมหมดแล้วล่ะครับ ต้นยางนาปลูกไว้ รอบแรกบ่ปานใดครับ รอบนี้มาท่วมคักท่วมแน่ครับ <laughs> นี่อยู่คือเก่าครับผม นี่ครับ ตัวเขียดยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> อันนี้ก็เขียดก็ยังอยู่คือเก่าครับ อีปูกำลังสิมาหาเขียดแล้วครับ นี่อีปูกำลังสิเข้ามาหาเขียดแล้ว โอ้ หลังนี้หล่อนครับ หลังนี้หล่อนครับผม เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเหยื่อประมาณสองหลังเนาะครับ อันนี้ยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> เขียดน้ำขึ้นหลายพี่น้อง มันจากเขียดลอยน้ำอยู่ตอนนี้ อยู่กับน้ำพอดีแล้วครับ <laughs> ครับ น้ำชนกำแพงวัดแล้วครับทางนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันมื้อเช้าครับ มื้อนี้ทรงบ่คือแล้วครับ มื้อนี้ <laughs> ครับผม โอ้ ตัวปลาค่อน้อย <laughs> เอาไปเจอกันมื้อเช้าครับผมครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าอันฝนตกนะครับ ตกแฮงครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับพี่ครับ น้ำขึ้นหลายคักเลยครับ <laughs> เบิ่งเบ็ดเฮาครับ ครับ โอ้ จะย่างกายเลยเนาะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หลังนี้ก็เขียดยังอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวยังขากลับมายังเก็บนะครับ อันนี้เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ อันนั้นก็อยู่คือเก่าครับ <laughs> เบิ่งเขียดตายครับพี่น้อง <laughs> บ่มีหยัง ปลาบ่มีปลากินเลย ตายหมดครับ น้ำขึ้นหลาย ขึ้นคักขึ้นแน่ครับพี่น้องเอ้ย น้ำเขียดตายหมดเลยครับ นะครับ ขากลับมันเก็บเทื่อเดียวเนาะ เอาเบิ่งใส่ด่าง ยามด่างนะครับ เอ้ย ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ <laughs> ไปเขียด ไม่มีอะไรครับผม หมานบ่ครับ <laughs> โอ้ ยังกินเนาะ คือจมคักแท้ คือบ่ติ่ง ขั้นจมเลย ใส่เบ็ดไว้เนี่ย ตั้งมื้อคืนมั้งครับ มันนั่น ส่งปลาบ่ค่อยกิน ก็เลยบ่ยาม ยามรอบเดียว หลังนี้จมนะครับ มันคือจม โอ้ย อิหยังล่ะ คือบ่ติ่ง โอ้ย บ่มีหยัง ไหลหน่อยบ่เลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร หม่องเก่า หมายที่สอง <laughs> โอ้ คือวะเนาะ ไปจั่งสิกลับมาเก็บเทื่อเดียวนะครับ หลังนี้ก็เขียดอยู่คือเก่าครับผม <laughs> หลังนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เขียดอยู่คือเก่าครับ อันนี้ก็เขียดอยู่เหมือนเดิมครับ หลังนั้นก็อยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะครับ ย่างมาเก็บเทื่อเดียวครับผม เหลืออีกสามหลังครับพี่น้อง สามหลังครับ เหลืออยู่สามหลัง <laughs> ฝนก็ตกแฮงๆ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เอ้ย บ่น่าจะมีหรอกครับ เบิ่งแล้วครับ ก็
ได้ครับ ได้แต้มหนึ่งนะครับ เป็นตายเนาะ ไปไทยบ่ได้ ฝนตกแฮงครับผม นะครับ
ฝนตกครับ ครับ พุ่นครับ เมื่อวานว่าสิมาใส่หม่องนี้ครับเนี่ย คะแนนหน้าเนี่ยครับ เบิ่งมื้อนี้น้ำขึ้นครับ ขึ้นหลายคักหลายแน่ครับน้ำพุ่นนะ โอ้ย ครับ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง บ่หมานนะครับมื้อนี้ครับ <laughs> ได้ปลา ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ ปลาค่อตายตัวหนึ่งนะครับ ครับ สมุนแล่นนำทางครับ เพิ่นตึกสะดุ้งนะครับ น้ำขึ้นหลายครับ ฝนแฮง ฝนบ่เซาครับ ตกอยู่เบิดคืนครับ มารอบนี้มาแฮงกว่าเก่าครับ